รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีดินแดนกว้างไกล ทุกแห่งหนมีผู้คนมากมาย เชื่อมโยง เข้าถึงกันได้ แหล่งเรียนรู้คู่กับจินตนาการ ทุกความฝันกำลังสร้างสรรค์ โลกออนไลน์ ด้วยมือเรา Come on come on everybody ที่แห่งนี้มารอเสิร์ฟความรู้ ปัปปาดา IDOL CLUB ปัปปาดา IDOL CLUB IDOL CLUB
IDOL CLUB วันนี้ขอพาทุกคนมาพบกับอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจที่เจ้าของธุรกิจในวันนี้นั้น จะพาเราไปพบกับคาเฟ่อาหารทานเล่นที่เริ่มต้นจากรถเข็น จนกระทั่งประสบความสำเร็จได้จนถึงวันนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ IDOL CLUB คลับของคนมีฝัน ที่จะมาเพิ่มพลังแห่งความสำเร็จไปด้วยกัน หากคุณเป็นคนที่มีความฝันแต่กำลังท้ออยู่ อยากจะขอให้ลุกขึ้นสู้ อย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีแรงบันดาลใจดีๆ จะมาเล่าให้ฟัง ตอนนี้ผมอยู่ใจกลางจุฬาที่สามย่านนะครับ เพราะว่าเรามีนัดกับไอดอลคนเก่งของเรานะครับ ที่จะมาพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวและประสบการณ์ทำธุรกิจที่น่าสนใจ กับธุรกิจของเขา CAFE CREPE ฟังไม่ผิดนะครับ CAFE CREPE เนี่ยนะครับ ส่วนเรื่องราวจะน่าสนใจขนาดไหน เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ตามผมมาเลยครับ ถึงแล้วถึงแล้วกับร้านอุ้มสเกรทเครปนะครับคุณผู้ชมครับไอดอลคนเก่งของเรานะครับเขาเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะครับที่ตัดสินใจหันหลังให้กับงานประจำครับแล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัวครับแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นั้นเรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆเลยครับเขาเริ่มต้นจากรถเข็นเล็กๆนะครับขายที่หน้าบ้านเนี่ยครับและก็สามารถต่อยอดได้จนกระทั่งประสบความสำเร็จกลายเป็นร้าน CAFE CREPE จนถึงปัจจุบันนี้และก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของเหล่าวัยรุ่นเลยนะครับผมและตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณณัฐพลนิติกรวรากุลครับหรือคุณอุ้มครับเจ้าของร้านอุ้มสเกตเครปครับผม อุ้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ร้านคุณอุ้มสวยมากเลยนะครับเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
อ่าคุณอุ้มแหม่งั้นไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้ว
ครับ
สอบถามคุณอุ้มหน่อยได้ไหมครับผมว่าร้านของคุณอุ้มเนี่ยครับเป็นยังไงมายังไงเหรอครับ
ได้เลยครับผม ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้นะครับผม มันก็ไม่ได้ง่าย ๆเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ย
ครับ
เราต้องเท้าความไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาเป็น CAFE CREPE ณปัจจุบันนี้เนี่ย เราเริ่มต้นจากเป็นขายเครปหน้ารถเข็นสตรีทฟู้ดแบบทั่วๆไปเลยครับ
ก่อนที่จะมาเป็นขายหน้าบ้านเนี่ย
อืม
คุณอุ้มทำงานอะไรมาก่อนหรือเปล่าครับ
ได้ครับ ก็ back to basic เหมือนทุกๆคนนะครับ อุ้มก็เป็นพนักงานประจำอ่าเริ่มต้นวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลิกงานหกโมงทุ่มหนึ่งทำโอทีทั่วๆไปครับ
ครับ
จนมาถึงจุดๆหนึ่งครับ
อืมครับผม
อุ้มเชื่อนะครับว่าทุกๆคนนะมีความฝันที่อยากจะออกมาทำอะไรเป็นของตัวเอง
ครับ
เราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เราอยากทำตามความฝันของตัวเองครับ แต่สิ่งหนึ่งเราก็ไม่เคยลืมตลอดว่าเราจะออกมาทำตามความฝันเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็คือต้องมีเงินนั่นเองนะครับ
ครับ โอเคครับอย่างแรกต้องมีเงินก่อนนะครับโอเคครับผม
อุ้มก็เริ่มจากการ <laughs> ถูกต้องครับเราก็เริ่มจากการเป็นพนักงานประจำครับค่อยๆค่อยๆทำงานแล้วก็เก็บหอมรอมริบของตัวเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าระยะเวลาระหว่างทางเนี่ยเราต้องห้ามลืมว่าตัวเองอยากทำอะไรบ้างเนี่ยครับผมก็ค่อยๆเก็บประสบการณ์เรื่อยๆ
ครับ
มาจนแบบมีช่วงจังหวะหนึ่งครับมันถึงเวลาของเราที่รู้สึกว่าอ่ะมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องออกมาทำธุรกิจของตัวเอง
ครับ
ก็เป็นช่วงที่แบบว่าเราตัดสินใจมากๆเลยว่าเฮ้ยจะออกมาทำของตัวเองดีดีดีไหมอะไรเงี้ยแต่ด้วยที่มันเป็นวิกฤตหนึ่งวิกฤตของของณปัจจุบันนี้หลายคนอาจจะเคยเจอวิกฤตนี้นะครับแล้วก็
ครับ ก็คือมีการอ่าให้พนักงานออกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โดนเหตุการณ์นี้นะครับผมอุ้มก็อ่ะเริ่มเลยเอาจุดๆเนี้ยแล้วเราก็เราก็มองว่าเอ๊ะเราออกไปเราอยากทำอะไรดีเราก็มองว่าเฮ้ยเราเคยมีอนาเราความฝันว่าเราอยากทำคาเฟ่
ครับ ครับ
แต่คาเฟ่อะเราก็ตอนนั้นเป็นช่วงที่อุ้มมันเริ่มที่จะเสพคาเฟ่แล้ว
ครับ
เราทุกทุกวันหยุดของเราเนี่ยเราจะไปคาเฟ่แต่ว่าคาเฟ่เนี่ยเราก็คิดตลอดว่าเฮ้ยเราเข้าไปอะเราต้องการอะไรบ้างสินค้าเป็นแบบไหน
ครับ ครับ
เราก็นอกจากกาแฟหรือเครื่องดื่มมาแล้วสินค้าอะไรที่ลูกค้าสามารถซื้อประจำได้ที่เราจะอยากจะกลับมานอกจากที่มีหน้าร้านสวยๆแล้วสินค้าที่สำคัญที่สุดก็คือความอร่อย
ครับ
ของใน product ของเรา
โอเค
ใช่เรานั้นอุ้มก็เลยเริ่มที่ว่าเฮ้ยเราชอบทานเครป
อ่า
เราก็เอ้ยน่าสนใจเพราะว่ายังไม่เคยเจอที่เป็นคาเฟ่เครปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เป็นรูปแบบของเหมือนคาเฟ่ทั่วๆไปอะครับ
ครับ ครับ
เราก็เริ่มจากโอเคแต่ว่า budget ของเราเงินก้อนทุนของเราอะครับมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นอาศัยไปยืนดูตามแบบทั่วไปแม่ค้าว่าเอ้ยเขาทำกันยังไงค้าขายยังไงหรือว่าการทำเครปแบบไหน
ครับ อืม
ดูดูด้วยตามันดูง่ายครับแล้วก็
ครับ
อาจจะใช้ในสื่อของการที่เป็นพวก YouTube อย่างเงี้ยครับผมเข้ามาช่วยด้วยสุดท้ายมาลงมือทำจริงๆของเราครับเราก็เริ่มจากการทำส่วนผสมของตัวแป้งครับผมว่าเฮ้ย
ครับ
texture แบบนี้นะแบบไหนแบบไหนที่ที่ออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นของเราจริงๆเวลาคนทานแล้วเนี่ยจะได้นึกถึงร้านอุ้มเครปจริงๆอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เริ่มจากได้แป้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เริ่มที่จะมาลงทำบนเตา
ครับผม ครับ
ตอนนั้นโคตรยากยากมากๆเลยเพราะว่าเราคิดว่าโอ้ยมองยืนมองทำง่ายอ่ะแค่เอาเอาไม้มาหมุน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 ใช่ก็แค่นั้นอะไรเงี้ยแต่พอมาทำจริงอ่ะมันยากมากมันท้อมากโอ้โหไม่เหลือครับ
ครับเอาไม้มาหมุนหมุนใช่ไหม ครับ มีไหมไหมครับ
จะถามว่าไหม้ไหมแบบมันมันเละแม้กระทั่งแบบว่าหมุนตรงเตาครับมันก็ไม่ได้เป็นวงเหมือนที่เราเห็นด้วยตาของเราอย่างเงี้ยครับผมมันก็ต้องใช้เวลาใช้ประสบการณ์แต่
ไม่ ไม่ฮะไม่เหลือ ครับ ครับ
ก็อย่าลืม passion ตัวเองว่าเราจะทำอะไรหรือว่าห้ามท้อก่อน
ทีนี้ผมย้อนรบกวนย้อนนิดหนึ่งว่าไอตอนที่ทำเนี่ยมีเสียงตอบรับโดยรอบไหมครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับผม อยู่แล้วครับผมเสียงตอบรับมันต้องมีทั้งดีและไม่ดีครับผมแต่ตอนนั้นเราก็ต้องเลือกเสพที่มันเป็นพลังบวกของเราด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดตัวเราอะครับผมที่เขาคอยให้กำลังใจเราคอยรับฟังว่าเราจะต้องทำอะไรครับผมโอเคกับมีอีกเสียงหนึ่งที่ทุกคนจะต้องเจอแหละครับปฏิเสธไม่ได้เลยกับเสียงรอบข้างที่บอกว่าทำได้หรอทำจริงหรอคุณทำได้หรอเลือกถูกหรอที่จะทำแบบนี้
ครับ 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 ครับ
ตรงนั้นนะครับรับฟังนะครับแต่อย่าเอาคำพวกนั้นนะมาเป็นให้เรารู้สึกว่าบั่นทอนจิตใจเราเอาคำพวกนั้นมาเป็นแรงผลักดันเราว่าฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องทำให้ได้แล้วก็ต้องทำให้ดีเพื่อให้วันหนึ่งครับเดี๋ยวคนรอบข้างคนนั้นนะครับเขาจะกลับมาเป็นอ่า
อืม ครับ ครับ
support เราเองแหละเปลี่ยนจากคำนั้นมาเป็นแรงผลักดันของเราครับ
อืม อืมครับแล้วทีนี้เรื่องของสูตรแหละครับสูตรเนี่ยกว่าที่จะได้สูตรมาเนี่ยนานไหมครับสูตรของตัวเอง
ครับ อืมถ้าพูดถึงส่วนของตัวเองอ่ะก็ยอมรับว่านานมากๆอย่างตอนแรกเราก็ยอมรับว่าเฮ้ยเราจะเราจะง่ายๆไหมหรือว่าไปหาตามแฟรนไชส์ซื้ออย่างเงี้ยแต่แบบ
ครับ ครับ
ราคาก็ค่อนข้างจะสูงและอีกอย่างหนึ่งเราก็อยากจะแบบมีอะไรที่เป็นของตัวเองแบรนด์ตัวเองเนี่ยครับผม
อืม ครับ
เราก็ต้องเริ่มจากโอเคนอกจากอุ้มแล้วครับจะมี partner อีกคนหนึ่งก็คือแฟนอุ้มนี่แหละเราก็จะช่วยกันนะครับอุ้มก็จะบอกว่าเฮ้ยเราต้องการแบบ
ครับ ครับ
ไปชิมแป้งทุกๆแอลแล้วเนี่ยเอ้ยอร่อยนะแต่มันไม่มีสิ่งไหนที่รู้สึกว่าเป็นของเราที่เราชอบทาน
ครับ
เราก็เริ่มจากตรงนั้นแหละครับแล้วก็มาช่วยกันกับแฟนในงานว่าปรับสูตรทำการหาจนกว่าจะเจอแป้งของที่ว่าเฮ้ยแป้งเนี้ยนั่นแหละคือแป้งของร้านอุ้ม
งั้นถามนิดนึงครับว่าลักษณะพิเศษของแป้งที่เจอเนี่ย
ครับ ครับผม
รสชาติมันเป็นยังไงหรือมันมีความนิ่มความนุ่มหรือมีอะไรบ้างครับ
อืม ก็ต้องบอกก่อนอื่นว่าถ้าส่วนตัวเราอ่ะเราชอบกินแป้งที่กรอบแต่มีความนุ่มอยู่ในแป้งของนั้นแล้วก็มีความ
อื ม
หอมแล้วก็อีกอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือส่วนวัตถุดิบเนี่ยอาจจะต้องเป็นวัตถุดิบที่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเราเป็นส่วนเป็นคนหนึ่งที่เราไม่สามารถทานสารสิ่งแปลกปลอมได้มากเท่าไหร่เป็นคนที่แพ้ง่ายครับผมเราก็เลยอยากจะเอาทำแป้งตัวเนี้ยออกมาให้ตอบโจทย์กับกลุ่มทุกเพศทุกวัยด้วยครับผม
ครับ ครับ อ่า ครับ เริ่มทำเนี่ยทำตรงไหนเลยครับเห็นบอกว่าขายอยู่หน้าบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมตอนแรกก็คืออย่างที่บอกเราต้องเริ่มจากทำหาทำเลแหละแต่ทำเลที่เราจะไปเปิดร้านแบบใหญ่โตก็ไม่มี
ครับ
budget พอตรงนั้นอะไรเงี้ยเราก็เริ่มจากคือเราอยู่แถวข้าวสารนะครับแถวบางลำพูแล้วก็หน้าบ้านของแฟนนะครับมันอากูเขาเคยขายน้ำเต้าหู้มาก่อนเราก็มองเห็นทุกวันอ่ะ
ครับ ครับ อืม
อ๋ออากูขายน้ำเต้าหู้ทุกวันหน้าบ้านเออลูกค้าเยอะเนอะลูกค้าเราก็บวกกับตรงนั้นอ่ะนักท่องเที่ยวเยอะมีหลายกลุ่มเป้าหมายให้เราได้จับตรงนั้นนะครับผม
ครับ ครับ ได้ลองตลาดดูใช่ไหมครับโอเคฮะ
ใช่ที่ได้ลองตลาดตรงนั้นแล้วก็โอเคแล้ววันหนึ่งเนี่ยโอเคอากูไม่ได้ขายของหน้าตาบ้านแล้วแต่ไอตัวรถเข็นตรงนี้มันยังอยู่เราก็มองว่าเอ้ยตรงนี้มันต่อยอดได้เราก็เริ่มจากเอารถเข็นตรงนี้ครับมาต่อยอดในการที่เอามาขายเครปหน้าบ้านตัวเองนั่นก็คือจุดเริ่มต้นในการทำเลตรงนั้นนะครับผม
ครับ อืม ครับ อืมครับใหม่ๆเลยนะ
ครับ
มีเจอปัญหาบ้างไหมครับ
ปัญหามันมีอยู่แล้วครับหนึ่งปัญหาทำไม่ได้
คือยังไงเช่นเช่นอะไรทำไม่ได้
ทำ หนึ่งลงแป้งแล้วหมุนไม่ได้แป้งไหม้คุมไฟไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นรอบข้างลูกค้ากดดัน
มีกดดันไหมครับ
มีครับยืนรออยู่แต่เครปมันไม่เสร็จเครปเราไม่ใช่บอกว่าลงไปปุ๊บมันขึ้นได้เลยมันต้องใช้ความร้อนจากอุณหภูมิไฟแล้วลูกค้าก็แบบได้ยังมีลูกค้าก็บอกว่าอ่าต้องรีบไปอ่ะแป้งไหม้ต้องเริ่มทำใหม่ครับผมมันเป็นที่แบบมันเป็นอุปสรรคความกดนั่นคือความกดดัน
ครับ ครับ
ครับผมแต่มันก็มีท้อนะครับว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วดีกว่าฉันไม่เอาแล้วแต่แบบมันก็ไม่ได้
ครับ
partner เราบอกเฮ้ยเราเราเราทำแล้วเราลงทุนไปแล้วคนรอที่จะกินเค้กของเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็ต้องมุ่งหน้าไปตัดจากวันนั้นนะครับเราก็เปลี่ยนจากความเป็นวิกฤตต่างๆเป็นความกดดันแล้วค่อยๆค่อยๆแก้ปัญหาเอาประสบการณ์ต่างๆที่เราเคยเจอมาครับค่อยๆมาปรับมาปรับมาปรับของเรา
ครับ ตอนที่เปิดร้านวันแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคุณอุ้ม
อืมครับผมโหวันแรกก็คือแบบตื่นเต้นมากๆทั้งตื่นเต้นทั้งตื่นคนทั้งกลัวทุกอย่างเลยครับผมแต่ก็ตอนเข็นออกไปแล้วเนี่ยอันดับแรกก็คือตกใจก่อนว่าเฮ้ยลูกค้าเริ่มมาหาแล้วอะไรเงี้ยทำไมลูก
ครับ คาดหวังไหมว่าวันแรกต้องเยอะขนาดนี้
เอาจริงไม่คาดหวัง
ครับมีมีเป้าไหมมีคิดว่าอย่างน้อยวันนี้ขอสักประมาณนี้พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
วันแรก เออใช่ก็มีต้องต้องเป้าเอ้ยวันแรกขอให้แบบได้ทุนคืนที่ลงทุนไปนิดหนึ่งในการวันนี้แต่ว่ากลับมาเฮ้ย
ครับ
feedback ดีเกินคาดเอาจริงๆมันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
ไม่ไม่ว่าจะเป็นการหมุนเครปก็อาจจะไม่ได้สวยมากรับลูกค้าก็แบบออเดอร์ก็ยังแบบผิดถูกอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
แต่ก็เอาตรงนั้นนะคะค่อยมาเก็บมาเป็นประสบการณ์แล้วก็
ครับ
ปรับพัฒนาเราแต่ในในแต่ละวันแต่ละวันจนเราโอเคมันมันมันอยู่ตัวแล้วก็คล่องแล้วครับผม
อืมครับผมโอเคครับแล้วสำหรับคุณอุ้มนะครับกลุ่มลูกค้าของคุณอุ้มเนี่ยคุณอุ้มคิดว่าเป็นกลุ่มไหนแล้วครับ
ครับ อืม กลุ่มลูกค้าอุ้มบางเป้าหมายคือทุกเพศทุกวัยเลยทานเครปเราได้หมดทุกอย่างเนี่ยผมที่อุ้มบอกว่าเราเลือกที่ทำเครปเนี่ยเพราะว่า
ครับ
เครปเนี่ยน่าจะเป็นสินค้าหรือเป็นขนมอย่างหนึ่งที่ลูกค้านะทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยดังนั้นนะกลุ่มลูกค้าอุ้มเนี่ยก็เลยมีทั้งเด็กตัวเล็กๆเด็กน้อยไม่ไปกระถึงผู้สูงอายุเลยครับผมทุกได้ทานเครปอุ้มได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับผม
ครับ อืมครับผมแล้วอะไรที่คุณอุ้มคิดว่าสินค้าของอุ้มเนี่ยมันมีความแตกต่างครับจุดโดดเด่นของเครปของคุณอุ้มเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อืม ครับผม อ่าแน่นอนอย่างเป็นเรื่องแป้งของอุ้มเนี่ยอย่างที่อุ้มบอกไปว่าเวลาเรากัดแป้งเครปเนี่ยเราชอบกินเครปที่เวลากัดเสร็จแล้วเนี่ยเครปแป้งเครปแบบไม่ได้ร่วงแตกระแหงออกมาอย่างเงี้ยเรา
ครับ อ๋อ ไม่ได้ทุ่งเราต้องมือรองใช่ไหม
ใช่ใช่เราชอบการที่กัดแล้วมี texture ของแป้งได้กินแป้งด้วยแล้วก็มีความนุ่มแป้งนิดหนึ่ง
อืมครับ
นอกจากตัวแป้งที่สำคัญนะครับก็คือเรามองไปถึงความสำคัญของตัวไส้ด้วย
ครับ
เราอาจจะแบบโอเคแตกต่างจากที่อื่นนิดหนึ่งอย่างเงี้ยผมว่าจะเป็นการปรุงต่างๆด้วยอาศัยที่เราชอบการท่องเที่ยวด้วยครับเราก็เลยบวกกับเราไปเจอการท่องเที่ยวหรือว่าอาหารอันไหนอร่อยๆแล้วก็เอามา
ครับ ครับ
adapt เป็นไส้เครปเราอย่างเงี้ยนอกจากว่าคนจะคิดว่าเอ้ยกินเครปมันจะต้องมีแค่หน้าหวานหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืมครับ ครับ
เราลองเอาหน้าคาวครับมาบวกในตัวเครปของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นหน้าที่เราขายดีๆก็
อืมครับ
I was born in Hong Kong ชื่อแบบอุ้ยลูกค้าคืออะไรอย่างเงี้ยลูกค้าอ่ามันคือหน้าหมูแดงฮ่องกงคือเราชอบกินข้าวหมูแดงฮ่องกงที่ฮ่องกงแล้วก็เอาหมูแดงตัวเนี้ยมาลองกินกับแป้งเค้กของเราดูอย่างเงี้ยเฮ้ยมัน กลายเป็นอร่อยมัน work ตอนแรกคนตอนแรกลูกค้าก็ยังงงๆว่าเฮ้ยมันมันทานได้จริงหรอคนก็ยังยึดว่าอ๋อต้องกินกับ
มัน work ใช่ไหม อ๋อครับ กินของหวาน
ช็อกโกแลตหรือเปล่าของหวานหรือเปล่าแต่พอมาเป็นของคาวเนี่ยลูกค้าก็ยังชอบคือกลายเป็นแบบอิ่มแทนกินทานแทนข้าวได้ด้วยครับผม
ครับ อืมครับผม
แต่แต่ว่าตอนนั้นที่ขายหน้าบ้านโอเคในตัวของเมนูเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ special หลากหลายมากด้วยที่การจัดการวัตถุดิบของเราหรือว่าตัวตัวของหน้าบ้านหรือว่าตัวของพื้นที่เราอาจจะไม่อาจจะไม่ได้เยอะมากหรือจำกัดด้วยครับผมเราอาจจะแบบหน้าพิเศษพิเศษอาจจะไม่ได้มีเยอะมากนะครับผม
ครับ ครับ อืมครับผมโอเคครับผมตอนนี้ครับผมมีหน้าอะไรบ้างเหรอครับ
ครับ อืมเราจะมีหน้าแบบทั่วไปก็คือไส้กรอกแฮมหมูหยองทั่วไปเลยปูอัดอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเราจะเอาตัวนั้นเนี่ยมาผสมกันให้มันดูเข้ากันยังไงเราจะมีหน้าพิเศษถือว่าตอนนั้นจะมีชื่อว่าหน้าอุ้มอะครับหรือว่า
ครับ ครับ หน้าอุ้ม
ใช่หน้าอุ้มก็คือว่าหน้าอุ้มเนี่ยเราจะเอาของคาว
อ๋อ อุ้มทุกอย่างไว้เลยไง
ถูกต้องเราเอาของคาวทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแฮมไส้กรอกเบคอนปูอัดไข่ชีสอยู่ในแผ่นเดียวกันเลย
อ๋อ ผมคิด ครับ
มันเกิดจากว่าเราอะครับอยากกินเครปแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะกินไส้อะไรแล้วหิว
ครับ
เราก็เอาของทุกอย่างมารวมกันเฮ้ยดัน work อร่อย
อ่า
แล้วก็ลูกค้าก็ชอบกันนะนะคือเป็นจุดเริ่มต้นคือหน้าอุ้มอะครับแล้วก็ค่อยไล่มามีหน้าพิซซ่าแล้วก็เป็นหน้าพวกหมูหยองช็อกโกแลตอะไรเงี้ยครับผมเราค่อยๆเริ่มมาแต่อย่างที่อุ้มบอกว่าพื้นที่มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้เยอะมากเราเลยแบบ
ครับ ครับ
เมนูอาจจะไม่ได้หลากหลายขนาดนั้นเท่ากับมาตอนทุกวันเนี้ยที่อยู่ในร้าน
ครับ คุยมาถึงขนาดนี้แล้วครับคุณอุ้มครับเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับว่ามีหน้าอะไรบ้าง
ครับผม อืมได้เลยครับยินดีครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเครปของอุ้มเนี่ยพิเศษยังไงแล้วก็มีเมนูอะไรบ้างครับผม
ครับ ว้าวว้าวว้าวอยู่ตรงหน้าผมแล้วเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับแหมตอนนี้ครับคุณอุ้มมีเยอะแยะหลากหลายหน้ามากเลยครับ
ครับ ใช่ครับผม
งั้นคุณอุ้มช่วยอธิบายผมหน่อยได้ไหมครับว่ามีอันไหนบ้างครับผมเริ่มจากตัวไหนดีครับตัวนี้เลยไหม
ได้เลยครับอันนี้ก็คืออย่างที่อุ้มบอกเป็นตัว signature ของเรานะครับชื่อว่าหน้าอุ้ม
อ่าครับ หน้าอุ้ม
อันนี้เนี่ยหน้าขายดีก็คือเราจะรวมของคาวทุกๆอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ตัวแฮมชีสแล้วก็เบคอนปูอัดไส้กรอกไข่รวมอยู่ในแผ่นเดียวทานแล้วอิ่มเลยครับผม
อืมครับผมนี่ ให้ดูครับหน้าอุ้มนะฮะก็คือเหมือนกับรวมทุกอย่าง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะรวมทุกอย่างเข้าไปในนี้หมดเลย
รวมของคาวทุกอย่างเลยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับกลิ่นหอมมากเลยครับตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกหิวแล้วสิครับผม
<laughs> หอมมาก
<laughs> ต่อไปอันนี้คือหน้าอุ้มนี่คือ signature เลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นตัว signature ของทางร้านเราเลยครับผม
ทำไมถึงตั้งชื่อนี้ครับ
ก็ต้องก่อน <laughs> ใช่ก่อนอื่นเลยคือเราอะเริ่มจากตัวเราครับเคยมีวันหนึ่งเราหิวเครปมากแต่เราคิดไม่ออกอยากกินหน้าอะไรดีไอไส้กรอกก็อยากกินปูอัดก็อยากกินแฮมก็อยากกินชีสก็อยากใส่
ชื่อเองตัวเองด้วย ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยเอาโอเคเอาทุกอย่างครับมารวมอยู่ในแผ่นเดียวกันเลยแล้วเฮ้ยอร่อย เราก็เลยเอาเอาตั้งชื่ออะไรดีโอเคนะเอาชื่อเป็นชื่ออุ้มเลยแล้วกันเพราะว่ามันอุ้มทุกอย่างแบกทุกอย่างอยู่ในแผ่นเค้กแผ่นเดียวกันเวลากินเนี่ยหรือกัดจะได้นึกถึงร้านอุ้มอะครับผม
อืม อืม อ๋อ โอเคครับผมอ่ะแล้วตัวต่อไปอยากแนะนำผมเป็นตัวไหนดีครับ
ได้ครับก็มาตัวอ่ากินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราจะมีหน้าหวานด้วยนะครับ
อ่าหน้านี้นะครับ
ตัวนี้เลยครับผมเป็นหน้ามะยงชิดครีมชีสอันเนี้ยพิเศษเลยนะครับเป็นหน้า seasonal ของเฉพาะ
นี่ครับ
ฤดูกาลด้วยนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวหน้านี้เนี่ยเราเคยทำเมื่อปีที่แล้วแล้วแล้วได้ผลตอบรับดีมากแต่จะเป็นแค่ช่วงละช่วงหนึ่งอะครับผมแล้วพอปีเนี่ยมะยงชิดออกลูกค้าก็ถามว่าออกหรือยังมาหรือยังหน้ามะยงชิดครีมชีสนะครับพอกลับมาเนี่ยตัวนี้ขายดีมากๆแล้วก็ต้องทำการลูกค้าต้องจองก่อนเพราะจะมีวันต่อวันเลยครับเพราะว่าเราอ่ะ
ครับ ครับ อืมครับ
เป็นสูตรพิเศษก็จะมีครีมชีสนะครับที่เราตีเองเป็นสูตรทางร้านเองแล้วก็ top ด้วยมะยงชิดนะครับผมแล้วกินเข้าไปนะมันกัดแล้วมันเข้ากันมากๆเลยครับผม
อืมครับอันนี้ถามหน่อยว่าทำไม
ได้ครับ
อ่าทำไมถึงเลือกใช้เป็น
ครับ
season เหรอครับเพราะอะไรฮะ
ครับผมก็อย่างต้องบอกก่อนว่าของเราเนี่ยจะมีแบบเมนูพิเศษให้ครับทุกๆสามเดือนเราจะมีการปรับเปลี่ยนมีเมนู
ครับ
special หนึ่งเมนูนะครับอย่างตอนช่วงนี้เนี่ยอ่ามะยงชิดกำลังมากำลังผลไม้มะยงชิดออกเราก็เลยเอาตัวเนี้ยครับมาเล่นมาทำเป็นตัวของไส้ของเครปให้กับทางคุณลูกค้าได้ลองทานกันนะครับผม
ครับ อืมครับ มันเป็นหนึ่งในวิธีการกระตุ้นการขายด้วยไหมครับ
ด้วยนะครับมันเป็นกิมมิคอีกอย่างหนึ่งของทางร้านละกันนะครับ
อืมก็คือนะครับคุณผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งในวิธีการใช่ไหมครับที่อาจจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าต้องรีบมากิน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ไม่งั้นสินค้าตรงนี้จะหมด
ใช่ครับผม
ใช่ไหม อ๋อแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับถ้าอยากจะลองเอาไปใช้ลองไปปรับได้ดู
ยินดีครับผม
โอเคครับต่อไปครับอันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
ครับ โอเคมาถึงตัวนี้ตัวนี้คือขายดีเป็นแบบว่าถ้าถ้าได้เลยครับผมจะอันเนี้ยจะแบบหอมด้วยตัวของตัวจะมีช่วงหนึ่งลูกค้าชอบกินทัฟเฟิลกันใช่ไหมครับ
ขออนุญาตนะครับ ครับผม
เราก็เอาตัวทัฟเฟิลเนี่ยครับผมมาทำให้แต่ของร้านเราเนี่ยใช้เป็นตัว black truffle เลยแล้วก็ปรุงรส
อืม
เป็นเฉพาะสูตรของทางร้านเรากินที่อื่นไม่มีเหมือนแน่นอนนะครับผม
ครับ
แล้วก็มาตัวนี้เนี่ยจะหนักมานิดนึง
ตัวนี้หนักนิดนึงนะฮะ
อันนี้เนี่ยขายดีมากๆเป็นหน้าอุ้มชื่อว่าอุ้มชีสเบอร์เกอร์
อ่าขออนุญาตนะครับ
ได้เลยครับ
ยกได้ไหมครับเนี่ยผมกลัวมันจะหนักเหลือเกิน
มันจะหนักมาก ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเป็นเป็นถาดแล้วกันนะครับคุณอุ้มครับอ่านี่
ได้เลยครับผม อันนี้เนี่ยเราก็เหมือน
คุณอุ้มขออนุญาตถือผมหน่อยนะครับ
ได้อุ้มถือให้ครับอันนี้
นี่ครับคุณผู้ชมดูนะครับ อันนี้จะยกขึ้นมาจะหนักนิดนึงนะครับผมหน้านี่คือหน้าอะไรครับ
ใช่ หน้าอุ้มชีสเบอร์เกอร์ครับเราใช้เบอร์เกอร์เนี่ยเหมือนทานเบอร์เกอร์จริงๆเลยแต่แค่เปลี่ยนจากแป้งขนมปังเบอร์เกอร์เป็นแป้งเครปของสูตรของทางร้านเราแล้วก็ในตัวของหมูครับผมถ้าลองทานแล้วเนี่ยจะเป็นหมักสูตรพิเศษของทางร้านเราเหมือนกันเป็นหมู plenty เลยนะครับแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
top ด้วยเบคอนเกรียมแบบกิ้วๆหอมๆแล้วก็กัดลงกับคำหนึ่งก็เหมือนทานเบอร์เกอร์จริงๆเลย
อืม
ครับ
แล้วขออนุญาตดูสินค้าสองตัวบ้างครับ
อ่าตัวนี้นะครับ
เอาตัวนี้ครับ
เครื่องดื่มของเราก็นอกจากทานเครปใช่ไหมครับเราไม่ได้มีเด็ดแค่เพียงเฉพาะเมนูเครปเรายังมีเมนูนะครับเป็นพิเศษคือเป็น
ครับ
special คือเป็นมิลเชคนะตัวนี้เนี่ยที่ถืออยู่ก็เป็น choco นะครับ
ครับ
milkshake choco
อันนี้
อันนี้เนี่ยเป็นตัวมิลเชคสตรอเบอรี่อันนี้เนี่ยก็เป็นหน้า seasonal เหมือนกันจะเป็นสูตรของทางร้านเราเหมือนกันครับผม
อืมครับผม อืมแหมคุณผู้ชมครับตอนนี้เมนูต่างๆเนี่ยเยอะมากเลยครับคุณผู้ชมครับ
<laughs>
งั้นเดี๋ยวนะเรามาลองชิมกันดูเลยดีกว่านะครับ
ได้เลยครับ
แต่นะครับว่าร้านเครปเนี่ยจะอร่อยไม่อร่อยเนี่ยมันอยู่ที่แป้งถูกไหม
ครับ ใช่เลย
เพราะฉะนั้นผมจะลองชิมเป็นแป้งเปล่าๆก่อน
ครับผม
เป็นตัวนี้นะอุ้มนะครับ
ได้ครับตัวนาอุ้มครับ เนี่ย อย่างที่บอกแป้งของทางร้านเราครับจะแบบกัดจะไม่ได้แตกร่วงจะมีความนุ่มของแป้งอะครับผม
อืม อืม ใช่ นะครับคุณผู้ชมคือกัดเข้าไปปุ๊บเนี่ย
อืม
ผมสังเกตตั้งแต่ตอนที่ผมดึงออกมาแล้ว
ครับ
ตอนผมดึงออกมามันจะไม่แตกทีเดียว
ใช่ใช่ครับ
มันจะมีความนุ่มๆอยู่นะครับแล้วก็พอ
ครับ
กัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะเป็น มันเหมือนมีความแป้งที่มันยืดหยุ่นได้
อ่าใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็แป้งจะมีความหอมนะครับอ่ะทีนี้ต่อมาเราต้องมาลองชิมพร้อมไส้กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับอ่า
ได้เลยครับผม
นะ อันนี้ความรู้สึกผมเลยนะนี่ผมจับตรงนี้เนี่ย ผมจะรู้สึกเลยว่ามันมีความนุ่มๆเด้งๆอยู่
ใช่ครับ
นะครับ ขออนุญาตนะครับ
อือหือ คุณผู้ชมหิวแน่เลยครับ
อือหือ คือคุณผู้ชมนะ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องเคยทานเครปกันมาบ้าง
ครับ
นะครับปกติเครปเนี่ยนะครับ เวลากินนะ แล้วส่วนของแป้งข้างบนมันจะหนามันจะใหญ่ใช่ไหมฮะ
อ่า ครับครับ
กว่าจะถึงไส้เนี่ยมันจะยากแต่อันนี้นะครับกัดไปปุ๊บเนี่ยเจอไส้ทันทีเลยครับคุณผู้ชม
อ่าครับผม
เดี๋ยวเรามาชิมตัวต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นตัวไหนดีนะ
รับแค่ ได้ครับ มะยงชิดครีมชีสก็ได้ครับผม
อ่าเป็นมายง
ได้อันนี้เป็นหน้า seasonal ที่จะมีแค่เฉพาะหน้าช่วงที่มะยงชิดออกนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชม
อันนี้แนะนำให้กัดให้รวมกับทั้งมะยงชิดก็ครีมชีสจะเข้ากันมากเลยครับ
โอเคให้แนะนำให้กัดรวมกันเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ
แหมคำจะใหญ่หน่อยนะครับอย่างนี้นะ
ได้เลยครับ อืม
อืม
คือน้ำลายตามเลยครับ
แหมคุณผู้ชมครับผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมานั่งอยู่กับผมตรงนี้มากเลยนะครับเพราะว่า กัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยคือเรียกว่า แป้งเนี่ยหอมทะลุมากๆเลยครับ คือกลิ่นแป้งเนี่ยคือว่าพยีขึ้นมาที่จมูกผมเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของครีมชีสเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าดูจากมองจากภายนอกเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะมันจะหวานเลี่ยนหรือเปล่า
อ่าครับผม
นะครับแต่พอกัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าความหวานมันไม่ได้มาจากตัวของชีสมันความหวานมาจากตัวของมายองชีสนะครับผมตัวของมายองชีสมากกว่านะครับผมนะอร่อยมากนะครับรสชาติแนะนำเลยครับผมนะตัวนี้นะครับอร่อยมากนะ
ใช่ครับ <laughs>
อ่ะทีนี้พอกินเสร็จแล้วอ่ะขออนุญาต
อ่า
ล้างคอซะหน่อย
ได้ครับอันนี้เป็นมิลเชคสตรอเบอรี่ครับผม
อ่า เป็นเค้กสตรอเบอรี่นะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นพิเศษมีเฉพาะหน้าที่สตรอเบอรี่ออกเหมือนกันครับผม
อ่านดื่มเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีความหอมสตรอเบอรี่นะครับ อืม แหม่ชุ่มคอคุยต่อได้เลยครับคุณอุ้มครับ
ครับผม
ในปัจจุบันนี้ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ครับ ปัจจุบันของเรานะครับของเราเนี่ย สิบเอ็ดโมงนะครับเป็นจันทร์ถึงศุกร์นะครับ สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มครึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์จะเป็น
ครับ
สิบโมงถึงสองทุ่มครึ่งครับผม
อืมครับผมโอเคครับแล้วปกติแล้วเนี่ยนะครับช่วงเวลาไหนที่ลูกค้าเข้ามาเยอะเป็นพิเศษไหม
ของเราเนี่ยต้องบอกก่อนว่าช่วงเวลาทุกลูกค้าเนี่ยจะมีทุกช่วงเลยนะครับแต่ถ้าวันธรรมดาเนี่ยอาจจะพลิกหน่อยเนี่ยก็คือเป็นช่วงบ่ายแต่ว่าจะเป็นช่วงของ
ครับ
Delivery จะเยอะนิดนึงและถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ค่อนข้างจะทั้งวันเลยครับผม
อืม ครับ
เพราะลูกค้าเนี่ยของเราต้องบอกก่อนเรามีทุกเพศทุกวัยเลยนะครับบางท่านก็พาครอบครัวมานั่งทานกันนะครับแล้วก็บางทีก็เป็นเพื่อนมานั่งทานกันในร้านเพราะเราเนี่ยนอกจากที่จะความอร่อยแล้วบรรยากาศของร้านเราก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากมานั่งทานด้วย
อืมครับ
บางทีก็มาทานเครปกันมานั่งทำงานกันนะครับมานั่งฟังเพลงมาทานเครปอร่อยๆมานั่งดมกลิ่นแป้งหอมๆในร้านของเราเนี่ยครับผมเป็นการสร้างบรรยากาศอีกแบบนึงให้กับลูกค้าครับผม
ครับส่วนของแพลตฟอร์มออนไลน์นี่นะครับคุณอุ้มมีจัดจำหน่ายในช่องทางไหนบ้างครับ
อืม พามาทานที่ร้านนะครับซื้อหน้าร้านได้หรือช่องทางหนึ่งเป็นช่องทาง
ครับ
Delivery นะครับผมแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะอ่าไลน์แอดของทางร้านของเรานะครับหรือจะทักทางทาง
ครับ ครับ
ดี เอ็ม ของเราก็คือสั่งล่วงหน้าได้เลยครับผมเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าครับผม
ครับผม อ่าอาจจะถามเรื่องตรงนี้ฮะขอโทษนะคุณอุ้ม
ได้ครับ
อ่าเรื่องของ Facebook Instagram หรือ
อืม
TikTok ตรงนี้ครับตรงนี้ทางร้านมีไหมครับ
ได้ครับ มีครบทุกแพลตฟอร์มเลยครับผมใช่ต้องบอกก่อนว่าณปัจจุบันนี้เราเนี่ยจะหลีกเลี่ยงช่องทางออนไลน์ไม่ได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยของทางร้านอุ้มเกรดเคปเรานะครับมีช่องทางเนี่ยมีทั้ง
มีครบหมดเลยใช่ไหมครับ ครับ
Instagram นะครับผมแล้วก็มีทั้ง Facebook และตอนนี้เนี่ยเรากำลังทำแพลตฟอร์มตัวใหม่คือ TikTok นะครับผม
อืมครับเอา Facebook ก่อนละกันครับสนใจวิธีการทำการตลาดเนี่ยต่างกันไหมครับจริงไหม
ได้ครับ อืม ค่อนข้างจะแตกต่างนิดหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วครับผมมันก็คล้ายๆกัน
ครับ
ก็คือคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพสินค้าของเรานะครับหรือแม้กระทั่งในตัวของอุ้มครับเราให้ความสำคัญแม้กระทั่งวิดีโอด้วยในการ present สินค้าต่างๆของเราที่จะให้ลูกค้าได้เห็นกันนะครับคืออุ้มเนี่ยเราจะเป็นแบบว่าเราเรามองภาพว่าเราดูทีวีนะครับเราเราเราเห็นโฆษณาเรายังมองหุยน่ากินว่ะเราก็เอาตรงนี้มา
ครับ ครับ
adapt ในการทำโฆษณาของเรานะครับแต่เราปรับเปลี่ยนให้ดูทันสมัยมากขึ้นมีความเข้าใจง่ายมากขึ้นชัดเจนมากขึ้นนะครับผมลงในช่องทางของของของทางสื่อของเราไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะครับผม
ครับผมแล้วต่อมาในส่วนของ ไอ จี บ้างนะครับวิธีการทำการตลาดเนี่ยทำในรูปแบบไหนครับ
ครับ มันจะแตกต่างกับ Facebook นิดหนึ่งคือเราจะเห็นรูปภาพชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวของการลงรูปหรือ
ครับ
Story ที่ตอนนี้กำลังมาใหม่แบบหนึ่งนะครับอยู่ในอยู่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี้ย
นะครับ
เราก็อาจจะอัปเดตในแต่ละวันว่าร้านเราทำอะไรบ้างมีวันนี้เมนูพิเศษมีอะไรแม้กระทั่งกับตัวคอนเทนต์วิดีโอ
ครับ
นะครับเราก็ทำเสมือนจริงในการโฆษณาบนทีวีเลย
TikTok นี่คล้ายกันไหมเวลาถึง TikTok กับไอ
TikTok อาจจะ
จี พวกเนี้ยคล้ายกันไหมครับ
ณตอนนี้ที่เรากำลังศึกษาครับผมอาจจะแตกต่าง ไอ จี นิดนึงครับ TikTok ค่อนข้างจะให้ความเรียวมากขึ้นนะครับหมายถึงว่า
ครับ
อาจจะลงในคอนเทนต์ที่ความจริงทำจริงเล่าเรื่องจริงอย่างเงี้ยครับผมในแต่ละวันแล้วก็ลงคอนเทนต์จริงๆแล้ว
ครับ ทีนี้คุณอุ้มงั้นผมถามหน่อยครับว่าการจัดการเนี่ยระบบหน้าร้านหลังร้านของคุณอุ้มเนี่ยทำยังไงนะครับ
ครับ ครับผม เราจะต้องมีการทีมงานนะครับผมในการทำงานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานน้องๆหน้าร้านนะครับที่เป็นพนักงานไม่ว่าจะเป็นรับพนักงานรับออเดอร์พนักงานทำเครปทำเครื่องดื่มหลังบ้านของเราก็ต้องมีการจัดการไม่ว่าจะเป็นดูของในส่วนของทำการตลาดทีมงาน
ครับ ครับ
marketing นะครับช่องทางออนไลน์นะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของทางเราต้องดู feedback ของลูกค้านะครับหรือถามไถ่ลูกค้าเวลาลูกค้าเนี่ยลงรูปหรือทัก ไอ จี ของเราหรือมีการ tag story เรานอกจากการขอบคุณโดยการพิมพ์เราก็จะถาม feedback ลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับหรือเวลาน้องๆทำเครปเสร็จเนี่ยครับผมก็จะมีการ feedback กับลูกค้ามีการพูดคุยกับลูกค้าว่าเป็นยังไงบ้างเครปของเราเนี่ยครับผมเป็นการที่จะได้แบบว่าเข้าถึงลูกค้าด้วยครับผมง่ายๆด้วยครับผมอันนี้คือเป็นการจัดการระบบของทางร้านของเราครับผม
ครับ คุณอุ้มครับงั้นขออนุญาตถามย้อนนิดนึงนะครับว่า
ได้ครับ
ในส่วนของราคาเนี่ยแต่ละอันราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ครับผม แต่ละเมนูครับราคาจะไม่เหมือนกันนะครับผมของเราเนี่ยราคาอยู่ที่ถ้าเป็นหน้าแบบอย่างตัวอุ้มชีสเบอร์เกอร์เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับ อ่าตรงนี้ก็ได้ ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ครับผมอย่างของเราต้องบอกก่อนว่าทำไมราคาหูหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบางคนอาจจะมองว่าราคาสูงเครปที่อื่นหรือเปล่าหรือว่า
ครับ
ราคาเนี่ยจะเหมาะสมกับตัวของปริมาณสินค้าหรือเปล่าเนี่ยต้องสังเกตได้เลยครับของเราเนี่ยอย่างที่อุ้มบอกว่าเราใช้วัตถุดิบเนี่ยเราใช้วัตถุดิบที่ดีแน่นอน
ในส่วนของคุณอุ้มเนี่ยได้มีการวางแผนในการขยายกิจการไหมครับหรือว่าตอนนี้ได้มีการขยายไปแล้วในระดับหนึ่ง
ครับผม อ่า อย่างตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าของเราเนี่ยที่เราอยู่กันสาขาเนี่ยครับเป็นสาขาหนึ่งนะครับตอนนี้เรามีการขยายนะครับมีสาขาสองแล้วเรียบร้อยที่สาขาเจริญนครซอยสิบนะครับผมอยู่ที่ทางฝั่งธนและเร็วๆนี้ครับผมเรากำลังจะทำตัวของแฟรนไชส์แบบใหม่นะครับผมอย่างที่เราครับผมอย่างอย่างอุ้มอยากจะฝากทิปนิดหนึ่งในการไม่ทุกๆคนนะครับทำธุรกิจหรือทำอะไรที่เป็นของเราหรือว่าอยากให้มองในอนาคตว่าของธุรกิจเราไปจะอยากให้เป็นในรูปแบบไหนต้องโตไปในรูปแบบไหนครับผมวางแพลตฟอร์มของตัวเองตั้งแต่แรกเนี่ยให้ดีที่สุดแล้วต่อไปเนี่ยจะค่อยๆโตขึ้นนะครับผมแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ในการโตขึ้นในแต่ละ step อะครับเคยอยากให้ค่อยๆนะครับดูว่าเฮ้ยอันไหนที่เหมาะกับเราแล้วค่อยๆไปไปค่อยๆไปแล้วก็สิ่งสำคัญครับ
ครับ
อย่าลืมเราต้องมีทีมงานนะครับต้องมีฝ่ายต่างๆที่คอยช่วยเรา support ให้ร้านของเราเนี่ยดำเนินไปได้อย่าง success ครับผม
อืมครับผมโอเคครับคุณอุ้มครับก็ คุยมาขนาดนี้แล้วนะครับผมอยากให้คุณอุ้มลองฝากเรื่องราวหรือแรงบันดาลใจดีให้กับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อย
ครับ ได้ครับ อยากให้ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเล็กๆจุดประกายนะครับกับคนที่กำลังจะมีความฝันในการทำธุรกิจของตัวเองไม่ว่าจะทำธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่นะครับอย่าลืมสิ่งสำคัญของตัวเองนั่นก็คือเป้าหมายและอีกอย่างหนึ่งอย่ากลัวนะครับอย่ากลัวที่จะทำตามความฝันตัวเองอย่ากลัวที่จะต้องฟังเสียงรอบข้างนะครับว่า จะทำได้หรอทำไม่ได้หรอเก็บตรงนั้นมาเป็นแรงผลักดันนะครับผมแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองจากวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้มีโอ้ร้านใหญ่โตนะครับค่อยๆทำจุดๆเล็กๆขายหน้าบ้านไหมหรือลองขายเป็นออนไลน์ดูไหมนะครับแล้วก็เอาตรงเนี้ยครับมาพัฒนาแน่นอนครับทุกคนจะได้ทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการและจะไปถึงตามความฝันของที่ตัวเองต้องการอย่างแน่นอนครับผม
ก็หลังจากที่พูดคุยกับคุณอุ้มนะฮะก็ได้เรื่องราวและแง่คิดดีๆอย่างมากเลยนะครับผมหนึ่งในนั้นเลยที่อยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมนะก็คือในเรื่องของว่าการที่จะเริ่มลงมือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณไม่มีทางรู้หรอกครับว่ามันมาจบลงที่ไหนนะครับอย่างคุณอุ้มนะครับวันแรกที่คุณขายเนี่ยคุณคิดไหมครับว่าวันหนึ่งคุณจะสามารถออกถึงขั้นออกเป็นแฟรนไชส์ได้
ครับ จริงๆวันแรกเราไม่คิด
ไม่คิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมยังอาจจะไม่ยังไม่คิดถูกต้องไหมครับคือเรียกว่าตอนแรกเรารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนแต่คุณไม่รู้หรอกว่าเมื่อคุณทำไปแล้วว่าคุณจะไปจบที่ตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นทำมันไปเลยครับผมแล้ววันหนึ่งจะประสบความสำเร็จเองครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณอุ้มมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ใช่ ครับผม ขอบคุณครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้หวังว่าคุณจะได้รับข้อคิดดีๆแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ ท่านสามารถรับชมเรื่องราวของเราเป็นประจำได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมคุณอุ้มและทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณครับ ปรับกลยุทธ์และเทคนิคเพื่อพิชิตการตลาดออนไลน์